ลำไยไหทองคำ ปุ้ยแอลกอฮอล์และโมอดีตแฟนบอสเอวหวานแดนเซอร์ลำไยออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองแล้วสังคมต่างจับตารอดูความเคลื่อนไหวของหนุ่มบอสจะว่าอย่างไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดหนุ่มบอสปรากฏตัวในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยงานนี้เจ้าตัวได้เปิดใจไว้ว่ารู้จักโม สองถึงสาม ปีแล้วไม่มีการจดทะเบียนสมรสไม่มีลูกด้วยกันอยู่ด้วยกันสำหรับเรื่องที่ลำไยยอมรับเคยคุยกับบอสจริงๆในช่วงนั้นบอสบอกเลิกกับแฟนแล้วตนเลยเข้าใจว่าเลิกกันแล้วแต่จริงๆยังไม่ได้เลิกกันด้านหนุ่มบอสเผยว่าคุยกับลำไยจริงแบบคนคุยกันเป็นคนรู้ใจกรรชัยถามว่าใช้คำว่าแฟนได้ไหมความสัมพันธ์ในการพูดคุยถือว่าใช่พี่ลำไยบอกเหมือนในโพสต์ว่าเขาก็คุยกับพี่ปุ้ยว่าจะมาลองมาใช้ชีวิตแยกกันแล้วจะเป็นยังไงในส่วนตัวตนก็ได้คุยกับพี่ลำไยพี่ปุ้ยรับรู้มาตลอดเรื่องที่บอกกับลำไยบอกแค่ว่าเลิกกับโมแล้วแค่ต้องอยู่ด้วยกันยอมรับว่าโกหกพี่ลำไยเป็นช่วยระหองระแหงคิดว่าจะเลิกอยู่แล้วด้วยเลยบอกพี่ลำไยว่าตนเลิกแล้วโมก็ไม่รู้เรื่องนี้พร้อมยืนยันว่าสิ่งที่พูดออกมาไม่ใช่เป็นการรับจบกลัวคนว่าลำไยไม่ได้ออกตัวแทนลำไยแต่เป็นเพราะตนเองที่โกหก